พระคาถาหัวใจเศรษฐีของหลวงพ่อทบวัดพระพุทธบาทชนแดน ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมพุทธายะ ยะถาพุทโมนะ อุอากะสะ อากะสะอุ กะสะอุอา สะอุอากะ นชาลีติ นชาลีเต หังชาลีติ พลิราชา ปิยังมะมะ อาคัจเฉยยะ อาคัจฉาหิ เอหิมามา ณเงินทองไหลมา ณชาลีติ